สวัสดีจ้า กินส้มโอกันจ้า กินส้มโอกัน กินส้มโอกันจ้า แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บๆนำกัน อืม ส้มโอ จะมีเปรี้ยวนิดๆ หวานเยอะๆ ก็ต้องใส่น้ำจิ้มนำจ้า ใส่น้ำจิ้มอร่อยด้วยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกัน ส้มโอ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ อืม อร่อยมากค่ะ ถ้าบ่ใส่น้ำจิ้มจะบ่อร่อยเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำจิ้มจักนิด เค็มนิดหน่อย หวาน เปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย อืม เว้าไปนำ กินไปนำเนาะค่ะเนาะ แซ่บมากจ้า ส้มโอก็ปลูกเองจ้า ปลูกเอง นี่แหละของบ้านบ้านเรา แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บๆนำกัน อืม <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ อืม พี่น้องเบิ่งดู แซ่บ แซ่บแซ่บนำกันจ้า กินไปคุยไป เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเรา ตื่นขึ้นมาเป็นจั่งใดน้อ แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน อย่างแซ่บเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวเลย สวัสดีค่ะ เลิฟที่หนึ่งค่ะ สวัสดีจ้า มากินนั่น โอ้ย เสียงรถดัง มากินน่ะส้มโอนำกันจ้า บ่าวเลย ยายน้องมาตัง สวัสดีค่ะ เลิฟที่สอง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ่าวเลย ที่เข้ามาให้กำลังใจเริ่มแรกเนาะค่ะเนาะ อุ้ย แซ่บหลาย